ยังยังยัง
มันเหมาะกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
มันสดสดร้อนๆมากเลยนะ
อ๋อ
เดือนที่แล้วยังอยู่แคนาดาอยู่เลยตอนนี้วิวยังมีมุมมองที่เขาอยากใช้ชีวิตเขาทำงานเหนื่อยมาเยอะนะครับเพราะว่านั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วจริงๆเนี่ยก็คือก็คืออยากให้เขาได้มีโอกาสแบบว่าใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการก่อนนะครับผมแล้วก็สักพักหนึ่ง
ท่องเที่ยว อะไร อย่างงี้
ใช่ครับผมก็เอาเอาแบบนั้นก่อนเราก็อยู่เป็นเป็นคู่หมั้นอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็แล้วก็เรื่องของอนาคตเนี่ย
อืม
ก็คือเป้าหมายมันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็คือเหมือนเดิมผมไม่อยากให้เขารอนาน
เดี๋ยว เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยว
อะไรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้แน่นอนค่ะก็
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวได้บอกบอกกันอีกทีใช่ใช่
อุ้ย
เออ <chuckles>
มีรับลมคมในหรือว่ามี
เซอร์ไพรส์
เออ
เก็บไว้
อีกแล้ว คราวนี้เซอร์ไพรส์พี่ ๆ แทน
เธอเธอสองคนต้องนี้หน่อยต้องนี้หน่อยลูกเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นคือยังไง
สวยไหมสวยก็วางแผนไว้สองสามเดือนนะพี่ให้มันสวยเถอะ <chuckles>
อันนี้เห็นว่าแม็กแบบว่าได้มีการคุยกับครอบครัวของพ่อของครอบครัวของวิวอะไรอย่างงี้ด้วยในการเตรียม
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับผมก็เป็นการให้เกียรติพ่อแม่ครับผมก็คือคุยคุยกับพ่อแม่ก่อนเลยนะครับคือจริงๆมันได้มีการวางแผนแล้วก็เป็นความพอดีที่ตอนนั้นน่ะเรากินข้าวกันคือมีคุณแม่วิวมีคุณพ่อคุณพ่อวิวแล้วก็วิวแล้วก็แม็กครับผมแล้วก็ตอนนั้นน่ะคือวิวอะเดินไปเข้าห้องน้ำพอดีห้วงเวลาในการที่วิวไปเข้าห้องน้ำประมาณ
เป็นยังไงบ้าง
สามสี่ นาทีนี่แหละครับผมแม็กก็คือแบบเปิดประเด็นเลยว่าแบบเออคุณพ่อคุณแม่ครับอะไรอย่างเงี้ยแบบแม็กรู้นะครับว่าวิวคือดวงใจของคุณแม่อะไรเงี้ยอืมใช่ใช่ครับของคุณพ่ออะไรเงี้ยคือคือเราเข้าใจจริงๆครับผมแล้วก็เลยแบบว่าอยากก็เลยบอกเขาไปตรงๆว่าแบบแม็กอยากแสดงความจริงใจนะครับแล้วก็เอ่ออยากให้มั่นใจอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าแม็กจะขออนุญาตขอวิวแต่งงานนะครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ที่ไปแคนาดา คุณพ่อคุณแม่ก็ก็นิ่งอึ้ง
อึ้ง <chuckles> ก็
อืม
อึ้งแล้วก็แบบก็เอออแล้วก็หมายถึงว่าก็คุยกันว่า timing จะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงที่ไหนอย่างเงี้ยครับก็คือก็คือบอกไป
คือหนูไปเข้าห้องน้ำนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ปกติ
คือหนู แบบ <chuckles>
ไม่เขาคุยเขาเตรียมกันมาก่อนแล้วไง
ปกติจะเข้านานมาก ปกติจะนานมากแต่ว่า
อืม
รอบเนี้ยคือมาเร็วเลยพูดแบบรวบรัดมากแล้วก็คือคาใจมากยังคุยกับแม่ไม่เสร็จก็เลยแบบว่าผ่านเวลาไปไกลกลายเป็นว่าคุยไลน์กับแม่ต่ออะไรเงี้ยระบายความรู้สึกแล้วว่าเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ถ้าถามถึงวิว
อย่างใน part ของวิวอะวิวรู้ไหมว่ามันจะ
ใช่
มีเหตุการณ์นี้ขึ้น วิวมีเอ๊ะ
มีตังหงิด
หนูไม่ร หนูไม่รู้ ไม่ตงิดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ คุยกันไว้ว่าก็อีก ปีสอง ปี หมายถึงว่าเรื่องแต่งงาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้นึกถึงโมเมนต์ว่าต้องมีการขอตอนไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่คิดเลย แบบ
อืม
ทำชุดอะไรเธอก็ได้เหมือนกันนะ
ไม่มีตงิดคือชุดอะค่ะแบบรู้สึก
ฮะ หมายถึงชุดตอนเนี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าชุดนู้นไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นตอนนั้น
อ๋อ <chuckles> หยอกหยอก
ตอนนั้น เปล่า คือเราอะเหมือนแบบจริง
เออ
ๆ จะทำคอนเทนต์หลัง
อ๋อ
ๆ ก็ลง TikTok ลงยูทูบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็เลยจะนัด
จะมีช่องตัวเอง
นัดแบบว่าชุดคู่กันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ก็เลยนัดชุดคู่กันในทุก ๆอัน
อืม
แล้วก็แบบเราก็จะมีการแบบถ่ายกล้องตลอดเวลา ถ่ายคลิป มีติดไมค์ อะไรอย่างเงี้ย เป็นปกติ
อ๋อ
ไอ้นี่ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นวินาทีนั้นเดินกลับมามันมีอะไรแปลกๆไหมก่อนที่จะไปยืนตรงนั้นอ่ะ
ครับ
อืม ไม่มี หนูแค่รู้สึกว่า เออ ก็ถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายรูปเยอะ
ใช่ครับผม
ๆแต่ว่าเริ่มรู้สึกว่ามันหนาวมาก แล้วมันก็ถ่ายมาสักระยะหนึ่งแล้ว หนูก็เลยแค่บอกว่าจะกลับ
คือ
บ้าน
คือผมจะคอยหันมามองกับตาทางตากล้องฝรั่งคนคนที่ที่คุยไว้
ส่งซิกส่งซิกเหรอ
อาที่ดีลกันไว้ตั้งนานแล้วว่าเราจะมาขอขอแฟนแบบว่าแต่งงานที่นี่นะอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ส่งทำหน้าแบบว่าเอาเลยเอาเลยเงี้ยแม็กก็แบบยังไม่ได้ feel ยังไม่ได้ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยต้องรอ moment ไม่อยากรีบอะไรเงี้ยแล้วก็พอพอจะพอปุ๊บกลายเป็นว่าจังหวะที่จะลงอ่ะวิวเหลือบมาพอดีแล้วไอ้เราก็ต้องกระเด้งขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจังหวะมันไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
คือหนูอะค่ะ ตอนถ่ายรูปอะจะมี
เออ
ล คนเหมือนพี่แม็กก็จะยืนอยู่หลังหู อย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันก็เหมือนหาย ๆ วับ ๆ ไปอะ
อ๋อเหมือนได้ยินเสียงแว่วเหรอ
แบบแบบ เปล่าเหมือนว่า
แวว
เหมือนปุ๊บ ลเสียงลมหรือปุ๊บ
วุบไปไหนอะ
หนูก็แค่บอกว่าหายไปไหนอะ แล้วเขาก็กระเด้งขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระดิ่งกระดิ่งขึ้นมา
วิวแล้ว
กระเด้งขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวนักข่าวก็เด้งลงไปตอนนี้
แล้วก็บอกว่าเจ็บเข่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออ หนูก็คือไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็ไม่มีการเอะใจ มันก็เลยไม่ได้จับสังเกตจับผิดอะไรเลยอะค่ะใช่
แล้วตอนนั้น
มัน
แล้วตอนนั้นตอนที่เขาคุกเข่าวิวจำได้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไรกับเรา
ตกใจไหม เออ
โอ้โฮ หนูจะบอกว่า เนี่ยคือ
แวบแรกแวบแรกนั่นเลย
แรกแรกอึ้งหรือตกใจหรือยังไง
อึ้งค่ะ ก็ตกใจ คือหันไปแล้วเขาก็แบบนั่งอยู่อะ ใน moment ตอนนั้นน่ะ คือเราแบบ หือ คือแบบมันเหมือนคนแบบ ฮะ อย่างที่ในคลิปจริง
อืม
ๆ คือ ฮะ คือตอนแรกคือนั่งทำอะไร คือพี่ยัง หนูยังคิด คือหินน่ะมันไต่ยาก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นึกว่าล้มลงไปอีกเหรอ คือหันไปมองนั่งคุกเข่าอยู่
<laughs>
แล้วแบบก็เห็นว่าแบบชูแหวนแล้วแสงมัน อย่างเงี้ย
แสบตาเหรอแสบตา
หนูก็เลยฮะ อีกทีหนึ่ง เหมือนแบบ comedy อะค่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็
หูดับไหมหูดับไหม
โอ๊ย แต่ว่ามันเงียบจริง ๆในความรู้สึกตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เวลา moment ตรงนั้นเราอะถ่ายละครมาเยอะ แต่ว่าพอ moment ของตัวเองจริง ๆ อะ มันก็ไม่เหมือนเลยอะค่ะ มันแบบมันพูดไม่ออก
อืม
เป็นเพราะเราหนาวหรือเปล่าเอาจริง
ปากสั่น ไม่ใช่
วิวตอบกลับไปว่า
หนูตอบได้แค่ อืม ๆ
เออยื่นมือไป
<laughs>
ก็คือร้องไห้
อัตโนมัติเลยปะ
ใช่คือเหมือนเหมือน moment แรกที่
เออใช่ ค่ะ มันตอบไม่ออก
ผมไม่เคยผมคิดว่าผมจะต้องซ้อมลงคุกเข่าบ้างหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็อย่าเลยมันตลกถ้าเกิดเราคนเราต้องมาซ้อมเนี้ยก็เลยบอกว่า moment จริงนะต้องเป็นณเวลานั้นเลยครับแล้วก็พอพอจังหวะที่ลงไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตั้งใจพูดทีแรกอ่ะมันมันลืมไปหมดเลยแล้วก็แบบเหมือนมองหน้าเขาเรามองหน้ากันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้ำตามันลื้อมันมากันเองเงี้ยเนาะว่าแบบมันเหมือนแบบมันสื่อสารกันรู้เรื่องอะครับว่าว่าแบบว่าเออแบบมันถึงเวลาของเราแล้วนะอะไรเงี้ยครับผมเราแบบว่าในที่สุดก็เป็นเวลาของเราอะไรเงี้ยครับผมเออนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้พี่แจ็คมีซ้อมอะไรไว้ก่อนไหมซ้อมแบบทำท่าหรือเข้าวักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มี ไม่อยากให้มันแบบว่าตั้งใจไงอยากให้มันธรรมชาติแต่กลายเป็นว่า
อ๋อ
กลายเป็นว่าประดักประเดิดแทนเด๋อแทนอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะณวันนี้อะไรทำให้เราเลือกกันและกัน
เออ
ผมอะเริ่มเริ่มต้นที่ผมก่อนนะคือว่ามันมีอยู่ moment หนึ่งที่เราเราเคยอยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนสนุกด้วยกันนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับแล้วก็แบบผมรู้สึกสบายใจมากอุ่นใจที่อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็หันไปบอกเขาว่าถ้าผ่านสองปีไปอะเรามาคุยเรามาคุยเรื่องเรื่องแต่งงานกันนะหมายถึงว่าเริ่มคุยนะครับผมในสองปีตอนนั้นนะครับผมแต่คือไปๆมาๆแล้วอะหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเร็วไปหรือช้าไปหรืออะไรแล้วแต่แต่คือสำหรับผมอะระยะเวลามันไม่ได้เป็นตัววัดความความเร็วหรือช้าแต่มันผมว่ามันคือความพร้อมทางจิตใจมากกว่า
เรามาคุยเรื่องแต่งงาน
อืม
ครับผมก็เมื่อเรารู้สึกพร้อมแล้วเนี่ยเราก็เลยแบบมีวันหนึ่งผมอะหันไปบอกพ่อว่าแบบทริปแคนาดาเนี้ยแม็กจะขอวิวแต่งงานนะอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับนั่นแหละคือคือความน่ารักของพ่อแม่ผมผมโชคดีมากก็คือพ่อแม่เนี่ยป๊าป๊าเนี่ยก็คือแบบว่าตื่นเต้นมาก
เห็น
ไปเปิดยูทูบเลย
เห็นป๊าป๊าถ่ายรูปให้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ตากล้องทีมงานนะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ใช่เป็นเป็นหนึ่งในตากล้องพ่อแม่ผมนี่คือถ่ายโปรมากนะอะไรเงี้ยครับผมครับผมแล้วก็แล้วก็เขาไปไล่
ป๊าป๊าถ่ายรูปสวย
search ดูที่เลยว่าจุดไหนดีทีแรกคิดว่าน้ำตกไนแองการาดีไหมแต่กลัวว่าจะแบบตะโกนแบบฮะอะไรนะอะไร
น้ำกระเด็น กลัวไม่ได้ยิน
กลัวไม่ได้ยิน
ได้หนูคง ฮะ พูดไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเราเลือกมาจบที่ Moraine Lake ซึ่งเป็นทะเลสาบที่สวยมากแล้วก็ยังเป็นจุดที่ผมว่าคนจะนึกถึง Lake Louise เป็นที่แรกแต่ว่ากลายเป็นว่า Moraine Lake เนี่ยก็สวยมากๆแล้วสีน้ำมันแบบ turquoise ข้นๆเลยอย่างเงี้ยครับผมเลยทุกอย่างมันมันสวยแบบว่า
อา
แล้ววิวอะคะทำไม
ในส่วนตัวของหนู ใช่ไหม หนูก็อายุไม่น้อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในความรู้สึกแหละ มันเป็นความสบายใจ
เด็กอยู่เด็กสำหรับพี่
<chuckles> มันเป็น
อ่า
ค มันเป็นความสบายใจค่ะ
ครับ
แล้วก็เรารู้สึกแค่ว่าช้าเร็วอะ ยังไงคนเราอะ เอ่อ มันต้องเรียนรู้กันทุกวันอยู่แล้ว มันไม่มีคำว่าถึงเท่านี้แล้วจะจบการเรียนรู้ หรือว่าไม่ปรับความเข้าใจอะไรกันน่ะ วิวรู้สึกว่าชีวิตคู่อะ มันก็ต้องปรับความเข้าใจกันไปเรื่อย ๆ แล้วก็สำหรับพี่แม็กอะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ต้องปรับจูนเยอะเลย ค่อนข้างแบบรับฟัง ใจเย็น แล้วก็รู้สึกว่า เออ เรา เราดำเนินพื้นฐานไปด้วยความรักแบบเรา
ใช่
เราอยากเข้าใจกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่ใส่ใจมาก
ครับ
ๆ ก็เลยแบบ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบต้องรออะไรอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าระยะเวลามันก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการ
เลย
ไม่
ตัดสินใจ
ครับ
ได้มีไม่ได้มี
ที่จะ
คุณคุณพ่อผมเอ่อคบคุณแม่หกเดือนแล้วก็แต่งงานอยู่กันถึงทุกวันเนี้ยครับผมสี่สิบกว่าปีครับผม
เลย
อ๋อ
ใช่ครับผม
ของเราก็สิบเดือนแล้วก็ขอแต่งเลย
ก็ของเรา
จริง ๆ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณประมาณนั้นครับผมก็คุณพ่อก็บอกว่าถ้าเกิดเช็คความรู้สึกเราแล้วอะเรารู้สึกอุ่นใจปลอดภัยแล้วคือพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้ผู้หญิงคนนี้ได้อะ
เออ อืม
ใช่เลยพ่อพ่อผมบอกแบบนั้นผมก็ว่าอืมมันมันมันใช่แล้วแหละอะไรเงี้ยครับผม
ณตอนนี้สิ้นสุดทางแฟนแล้ว
ใช่
plan อะไรยังไงครับ
อะไรนะครับ
แพลน
plan
แพลน
แพลน
อ๋อก็ก็คือเราก็อยู่เป็นเป็นคู่หมั้นอย่างงี้ก่อนนะครับผมแล้วก็แล้วก็เรื่องของอนาคตเนี่ยก็คือเป้าหมายมันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็คือเหมือนเดิมผมไม่อยากให้เขารอนาน
อื ก็คือปีหน้าอาจจะได้เห็นงานฉลอง
อะไรเงี้ยก็
งานแต่งเลย
ผมว่ามันมี plan ทั้งคู่วิวก็มี plan เรื่องงานผมมี plan เรื่องธุรกิจที่จะขยายด้วยนะครับก็เลยขอให้ทุกอย่างมันมันมันโอเคลงตัวปุ๊บเนี่ยผมว่าที่เหลือมันก็
เดี๋ยวดูดูพอ ลงตัว
ทุกอย่างเรารู้แล้วทุกวันนี้เราทำเพื่อใครเพราะฉะนั้นก็ก็คือยังไงก็ตามก็โฟกัสเพื่อเขาแน่นอนนะครับ
แล้วพวกเราจะว่างประมาณไหนอะ
อะไรนะ
แล้วพวกเราจะว่างประมาณไหนอย่างเกียร์
อะไรนะ
คิวงานคิวงาน
อย่างวิวมีถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยจะประมาณไหน
เดี๋ยววิวมีเปิดกล้องอีกอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าของแม็กมีมีมีขยายธุรกิจไงแบบ
ถ่ายละคร
อ่ะแล้วไม่เอาเวลาไหนทำลูกอ่ะ อุ้ย
ยัง
ต้องไปเหรอ
เขาเป็นคู่มั่นอยู่
เรา
ใจเย็น ๆก่อน
แต่งปุ๊บไงจะแต่งปุ๊บก็ต้องมีลูกเลยได้คุยได้คุยกันไหมล่ะ
ทำไมเราใจร้อน
เออจริงๆมันมองถึงยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันดูแบบว่าวางเป็น step step ไปแล้ว
ผมว่าเอ่อวิวยังมีมุมมองที่เขาอยากใช้ชีวิตเขาทำงานเหนื่อยมาเยอะนะครับเพราะว่านั้น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วจริงๆเนี่ยก็คือก็คืออยากให้เขาได้มีโอกาสแบบว่าใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการก่อนนะครับผมแล้วก็สักพักหนึ่ง
ท่องเที่ยว อะไร
ใช่ครับผมก็เอาเอาแบบนั้นก่อนแล้วก็ มีธุรกิจที่แม็กตั้งใจที่จะเปิดแล้วก็ให้เราทำด้วยกันด้วยนะครับก็ก็เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันตรงนี้ก่อนนะครับผม
ก็คือเก็บเงินก่อน
ครับผมอืม
เป็น step by step ไปเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ลงไม่ได้เลิกอะไรคือมีดูบ้างไหมไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
เลิกยังยังยัง มันสดสดร้อนๆมากเลยนะ
อ๋อ
เดือนที่แล้วยังอยู่แคนาดาอยู่เลยตอนนี้เออนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้อง
แต่คิดว่าปีหน้าก็คงประมาณนั้นแหละใช่ไหมคงไม่หรือว่าจะต้องดู
เดี๋ยว เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยว
อะไรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้แน่นอนค่ะก็
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกกันอีกทีใช่ใช่
เฮ้ย
เออ <chuckles>
มีรับลมคมในเหมือนมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์หรือว่ามี
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เออ
เซอร์ไพรส์
คราวนี้เซอร์ไพรส์พี่ ๆ แทน ไม่ใช่ก็ขอบคุณมาก
เออ
ๆ นะคะที่ ที่คอยให้กำลังใจมาตั้งแต่แรกเลย ที่แบบคบกันแล้วก็น่ารัก
ใช่
มีแบบมีความคิดเห็น มีคอมเมนต์อะไรต่าง ๆอะ
ใช่ใช่
ที่เป็นพลังบวกมากๆแล้วก็รู้สึกแบบเป็นห่วงเป็นใยวิวกับแม็กมาโดยตลอด
ถูกต้อง
ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เราได้เห็น
ส่วนใหญ่เนาะได้ได้พลังงานบวกดีๆมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้สื่อข่าวด้วยเพราะส่วนใหญ่เราเราได้ได้อ่านข่าวเราเอาเรา
ตลอดเลยใช่ๆ ใช่ๆน่ารักมากๆ
เราชื่นใจนะอ่านที่พี่เขาแบบว่านำเสนอให้อะไรเงี้ยนะครับก็
ไม่มีใครเมาเสียหาย
เออมันน่ารักน่ารักนะครับผมผมว่า
ก็แบบ <chuckles> ใช
ผมว่าเราไม่รู้ว่าเราเราทำได้ดีมากแค่ไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าสังคมได้พลังงานบวกอะไรดีๆกันบ้างอะไรนะผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็
่
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
อา
ของวิวนะครับที่ที่อุตส่าห์แบบว่าเปิดใจให้เวลาได้ได้มีโอกาสเรียนรู้รู้จักกันกับแม็กนะครับผมแล้วก็ เอ่อคุณแม่อยู่แถวนี้แหละไม่รู้นั่งอยู่ตรงไหน
<chuckles>
นี่คุณแม่อยู่แถวนี้แต่
นะ
ก็
แม่นมอยู่แถวนี้
นั่น นั่นน่ะนั่นแหละ
สุดสุดท้ายเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กที่ให้เกียรติ แล้วก็แบบใส่ใจมาก ๆ โดยตลอด แล้วก็เขาพูดได้แบบทำได้ทุกคำพูดที่พูดไว้เลยขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วความหวานจะลดลงไหมคะหลังจากนี้
อาก็
แต่วิวเหมือนดูหวานขึ้นนะมีแคปช่องแคปชั่นหวานตลอดเลย
โอ้ ก็ เขาสุดไปกับเราได้เราก็สุด
ผมผมพิมพ์ให้ผมพิมพ์ให้
เอาเหรอแม็กพิมพ์ให้เหร
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่า
ๆ
อยากให้วิวอุ้ยแสบตาแสบตาเออ
ใช่เออ
อยากให้พี่แม็กซ์ส่งท้ายเล่าที่ไปที่มาในแหวนนิ้วนางข้างซ้ายพี่แม็ก
อ่าผมยังขอบคุณไม่หมดเลยอีกอีกท่านหนึ่ง
อุ๊ย แหวน แหวนพี่อั๋นใหญ่กว่าอีกอะ
ไม่แบบ
กระแทกตา
มานี่สิกระแทกตามาก
แต่ไม่กินแต่ไม่กินแสงนะ
ก็ก็คือว่าเอ่อต้องขอบคุณทางทางพี่โอมผู้จัดการวิวด้วยนะครับซึ่งซึ่งแบบว่าก็ เขาน่ารักมากเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของจิวเวลรี่เรื่องเพชรแล้วก็ผมไม่รู้จะปรึกษาใครเลย ก็เลยปรึกษาผู้จัดการของวิวเนี่ยพี่โอมนี่แหละแล้วแกก็เลยบอกว่าไปไล่ตามดูกันกับผมเทียบเพชรดูน้ำอะไรกันจนสุดท้ายเนี่ยได้เป็นเป็นวงนี้มาครับผม
แล้วเธอไปวัดอะไรยังไงกันตอนไหนยังไง
ผมหลอกถาม
อ๋อรอหรอกค่ะ
หลอกถามแบบคุยเรื่องเอ้ยเรื่องแหวนผู้หญิงนี่มันแบบไซส์ผู้หญิงเขาใส่กันยังไงบ้างนะหรืออะไรเงี้ยเออ
หนู หนูก็คือบอกไปเลย เพราะว่าเผื่อวันหนึ่งมันก็ต้องมีเรื่องอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ก็คือแผนซ้อนแผน
แผนซ้อนแผน
หนูก็บอกไปเลยแค่ว่า เออ เราไซส์นี้นะ สรุปก็คือหลวมหลวมอยู่ดี
ขนาดบอกแล้วยังหลวมเลยเนี่ยไปตัดมาแล้ว
แต่ไม่หลวมไม่อะไรใช่ไหมวิวแบบพอดีเป๊ะ
คือมัน มันก็หลวมค่ะ พอดีว่าแหวนที่เราวัดอะมันเป็นไซส์นิ้วแบบนิ้วชี้นิ้วกลางปกติไง เราไม่ได้แบบ เออ รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าทุก่อย่างมันแบบเป็นความตั้งใจดี
ใช
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
วันมั่นวันแต่งก็จะอีกวงหนึ่งเนาะ
่
พี่ หรือเปล่าคะ
อะไรนะครับผม
เอาเก็บเงินก่อน
รอดูรอดูรอดู
ถ้ามีอะไรจะขอบคุณใครอีกไหมคะ
ขอบคุณมากเพราะจริงๆแล้วอยากขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทางทางพี่เก๋ด้วยนะครับแกแกตื่นเต้นผู้จัดการผมแกตื่นเต้นตลอดเลยแกตื่นเต้นจริงๆนะครับว่าว่าพี่จะไปขอวิวแต่งงานแกรู้เรื่องประมาณ
พี่เก๋น่ารักมาก
สองสาม เดือนล่วงหน้านี่แหละ
เอาเป็นว่าทุกคนน่ะรู้เรื่องหมดเลยค่ะ
ทุกคนรู้
ยกเว้นหนู
คนรอบตัว
ยกเว้นวิวใช่ไหมคนเดียว
ใช่แล้วก็พ่อแม่ผมนี่แหละที่น่ารักจริงๆที่ที่แบบว่ารับรักวิวเป็นลูกสาวเลยจริงๆครับผม
<chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อันนี้ถ้างานแต่งจะเปลี่ยนวงอีกไหมหรือว่าวงนี้เลย
ขอบคุณ ต้องต้องรอดูถามมาขนาดนี้
วิวก็ต้องพูดทุกๆวัน
นะ
แต่ก็โชค
หนูเปิดแบบแหวนตลอดเวลา
ไม่หรอกก็อันอันนี้เราอยากอยากให้มันเป็นขนาดที่เขาไปไหนมาไหนแล้วแบบว่าแบบว่าพอดีอะไรเงี้ยครับผม
อะไรก็ได้ค่ะ ไปใส่
เออแต่ก็โชคดีน้องแผนไม่แตกอะไรเลย
อืม ใช่ทีแรกเราคิดว่าวิวเขาคงต้องมีแหม่งๆบ้างแหละอะไรเงี้ยต้องคิดได้บ้างแหละอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันนั้นผมก็ไม่ได้มัวแล้วจะใส่หมวกอีกอะไรเงี้ยแบ็คก็แบ็คก็เบรกไว้ว่าแบบเออที่รักแบบไม่ต้องใส่หมวกอะไรมั้งอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่แล้วแล้วถ้าคนบอกว่า บางคนเขาก็บอกว่า เออ รู้ รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย หนูบอกว่าถ้ารู้เรื่องนะ หนูจะติดขนตาปลอม หนูจะใส่แบบทำผมแบบโอ้โฮ
เออจะแต่งตัวให้สวยกว่านี้
สวยกว่านี้ แต่วันนั้นแบบธรรมชาติมากจริง ๆ ค่ะพี่ใช่
ใช่
ก็ ก็รู้สึกว่า เออ มันก็เป็นโมเมนต์หนึ่งที่ว่าจริง ๆ แล้วถามว่าเราอยากจะ อยากจะพูดอวดเอามารูปอะไรไม่ใช่ แต่ว่าก็เคยบอกกันไว้ว่า ที่เคยให้กำลังใจเรามาโดยตลอดอะค่ะ เพราะว่าพอ พอขอแต่งงานกันแล้วก็อยากให้เห็นโมเมนต์แบบดี ๆ ว่า เออ ที่ ที่ให้กำลังใจกันมาค่ะ
ใช่
ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆ
อ่า โอเค
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ว้าวครับ